ใจเย็นพ่อ
ไอ้กูเคลียร์กับมึงนานไอ้เบล
พี่แขกบ้านแขกเมืองค่อยๆคุยกันก็ได้
จะมาเคลียร์กันหามึงไปทางเลยบัสไปให้ไกลตีนเลย
เคลียร์อะไรว่ามาเลย
มึงเอาไป
เฮ้ย
กูน่ะไม่อยากพูดนะกูพูดเรื่องจริงเลยนายเบลกูน่ะแค้นมึงมานานแล้ว
อะไร แค่ผมเรื่องอะไร
ไอ้ที่หายแล้วที่ไหนก็แท้ไอ้ฝนตกที่พรเทพ
อ้าว
ไม่ได้
ใจเย็นก่อนใจเย็น
และที่พรเทพมาใช่คณะผมฝนตกบ้างอ่ะ
ค่อยๆคุยกัน เบลไม่เอา
มันก็ต่างคนต่างตกเหมือนกันน่ะ
พี่อย่าไปเถียงพ่อเขาที่
เล่นเล่นแม่งเลยพ่อ
มึงพูดอย่างนั้นทำไมอ่ะถ้าฝนตกกูไม่สบายไปเป็นไงไอ้
ไม่เอาอีกว่าเลย
เอา มึงเอาไง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน
ทำไมอ่ะ
โอ้ไอ้ลูกเฮีย
พ่อเล่นแม่งเลยพ่อตัวเราใหญ่กว่ามันเยอะร่างกายแกกำยำล่ำสันเล่นแม่งเลยพ่อ
มึงยังไงจะเอาไง
บอกให้หยุด เอาไง
บาสมึงค่อยๆวางนะ
พี่
บาสมึงร่างดีนะเนี่ย
รุ่นนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแล้วนะ
ไอ้
อะไร อะไร
แต่พวกมึงเนาะ
ทำไม
ยุไอ้กูมีเรื่อง ไอ้พวกมึงมีเรื่องสนิทกันเชียว
สู้คนก็ตายแต่ป.4 แล้วพ่อพ่ออย่าไปกลัวมันพ่อพ่อจัดการมาเลยพ่อจัดการมาเลย
กูน่ะไม่อยากพูดนะ
เอาสิพ่อ พ่อจัดการเลยพ่อเอาเลยพ่อเอา
เรื่อง ทุกอย่างนะมึงอะ
เลย พ่อจัดการเลยพ่อเอาเล่นแม่งเลยเชื่อเพื่อเอา
จำไว้นายเบลไอ้บาสไอ้สาวมึงอย่าแช่งกูดีๆ
พ่อเอา พ่อเอาเว้ย ยังไม่ไปเลย
อย่าดัน
คือเราต้องหาเรื่องปรึกษาหาเรื่องกันต้องช่วยเหลือกันนะ
หาเรื่องยังไงอะ
เอาเรื่องไหม
แม่งแช่ง